สงครามไทยรบพม่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สงครามครั้งที่ 8 คราวพม่าตีเมืองถลาง พุทธศักราช 2352 ในหนังสือพระราชพงศาวดารปรากฏว่า เมื่อในสมัยรัชกาลที่ 1 พม่าได้ให้มาขอเป็นพันธไมตรีกับไทยหลายครั้ง เมื่อแรกนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จปราบดาภิเษกได้2 ปี พระเจ้าประดุงก็ให้มาขอเป็นไมตรีในปีมะโรง พุทธศักราช 2327 ที่จริงเวลานั้นไทยยังแค้นพม่าเป็นอันมาก แต่เพื่อจะไม่ให้เสียราชประเพณี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดให้ข้าหลวงออกไปพบกับข้าหลวงพม่าที่ตำบลอังเงียวริมลำน้ำปีล็อกใกล้ด่านพระเจดีย์3 องค์ ทั้งสองฝ่ายได้เจรจากันแต่ไม่ได้ตกลงทำทางไมตรี พอรุ่งปีขึ้นถึงปีมะเสงพุทธศักราช 2328 พระเจ้าประดุงก็ยกกองทัพใหญ่ขึ้นมาตีเมืองไทย ไทยจึงจับได้ว่าที่พม่ามาขอเป็นไมตรีในครั้งนั้นเป็นการล่อลวงจะให้ตายใจ หาได้เป็นความประสงค์โดยสุจริตไม่ เหตุเพราะพระเจ้าประดุงจะยกกองทัพไปตีเมืองยะไข่ในปีนั้น เกรงไทยจะยกกองทัพไปตีเมืองพม่าข้างหลัง จึงแกล้งให้เข้ามาขอเป็นไมตรีหน่วงเหนี่ยวไว้ทางข้างนี้ ตั้งแต่นั้นฝ่ายไทยก็ไม่ไว้ใจพม่าอีกเลย ต่อมาในปีฉลูพุทธศักราช 2336 พระเจ้าบาดุงให้เจ้าเมืองมอตมะมีหนังสือเข้ามาถึงพระยากาญจนบุรีชวนไทยเป็นไมตรีอีก จึงโปรดให้พระยากาญจนบุรีตอบไปว่าพม่าได้มาขอเป็นไมตรีครั้งหนึ่งแล้วก็จับได้ว่าเป็นอุบายหาได้ประสงค์จะเป็นไมตรีโดยสุจริตไม่ ถ้าพม่าประสงค์จะให้เป็นไมตรีจริงให้ทำอย่างไรให้ฝ่ายไทยไว้ใจได้แน่นอนก่อนจึงจะพูดคุยได้ต่อไปการก็เป็นอันสงบกันมาไม่ช้าพม่าก็ยกมาตีเมืองเชียงใหม่ความจริงปรากฏให้เห็นว่าพม่าพูดเป็นอุบายอีก ต่อมาถึงปีจอพุทธศักราช 2345 เสนาบดีเมืองพม่าให้ทูตถือหนังสือมาถึงพระยากาญจนบุรีว่าจะขอเป็นไมตรีกับไทย ทรงขัดเคืองว่าพม่าไม่ได้ขอเป็นไมตรีโดยสุจริตต่อให้มาขอเป็นไมตรี ไม่ช้าก็ยกกองทัพมารบกวนจะให้เชื่อฟังอย่างไรเล่าจึงโปรดให้มีตราสั่งพระยากาญจนบุรีให้ขับไล่ทูตพม่าไปเสีย ต่อมาถึงปลายรัชกาลที่1เมื่อปีมะโรงพุทธศักราช 2351 พระเจ้าประดุงให้ทูตานุทูตมีพระยาอินทจักรเป็นหัวหน้าเข้ามาขอเป็นไมตรีอีกครั้งหนึ่ง มีเนื้อความปรากฏในจดหมายเหตุเก่าว่า เวลานั้นเสนาบดีมีความวิตกอยู่ด้วยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระชราทุพพลภาคอยู่แล้ว จึงปรึกษากันเห็นว่า ควรจะรับเป็นไมตรีกับพม่าแต่จะได้ทำทางไมตรีกันอย่างไรหาปรากฏไม่ ไปปรากฏในพงศาวดารพม่าว่ามีทูตานุทูตไทยออกไปถึงเมืองพม่าได้เข้าเฝ้าพระเจ้าประดุงเมื่อเดือน3แรม7ค่ำแต่พม่าไปลงศักราชเป็นปีขานพุทธศักราช 2349 เร็วไป2 ปีโดยมีข้อสันนิษฐานว่า ครั้งหลังนี้ทำนองพม่าจะได้ทำอย่างไรให้พอพระราชหฤทัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เช่นแต่งราชทูตมีบรรดาศักดิ์เชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการมาถึงกรุงเทพมหานครตามเยี่ยงอย่างโบราณราชประเพณีจึงได้โปรดให้มีราชทูตไทยไปตอบแทนถึงเมืองพม่าให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีบ้างแต่การที่จะเป็นเมตรีก็หาตกลงกันไม่จะเป็นเพราะเหตุใดไม่มีหลักฐานที่จะทราบได้ กรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่าเห็นจะเป็นเพราะฝ่ายไทยจะให้พม่าส่งไทยที่พม่ากวาดต้อนกลับไปคืนมาให้หรือมิฉะนั้นจะให้พม่าคืนเมืองตะนาวศรีและมะริดให้ก่อนจึงยอมเป็นไมตรี ข้างพม่าไม่ยอมคืนจึงไม่ได้ทำทางไมตรีกัน ในปีมะโรงพุทธศักราช 2351 พระเจ้าประดุงก็ให้เกณฑ์กองทัพยกมาตีเมืองไทยอีก เห็นจะเป็นด้วยทูตพม่ากลับไปทูลว่าในเมืองไทยแม่ทัพนายกองที่เข้มแข็งเชกเช่นกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นต้นก็ได้สวรรคตไปแล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงพระชราทุพพลภาพจะเสด็จพระราชสงครามไม่ได้ดังแต่ก่อน พระเจ้าประดุงเห็นเป็นโอกาสจึงคิดจะมาตีเมืองไทยให้เป็นเกียรติยศลบล้างความอายที่มาแพ้ไทยไปหลายครั้งแต่ก่อนมา ความปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่าถึงปลายปีมะโรงพุทธศักราช 2351 พระเจ้าประดุงให้อาเติงวุดเป็นแม่ทัพใหญ่ลงมาเกณฑ์คนตามหัวเมืองพม่าและหัวเมืองมอญข้างใต้ตลอดลงมาจนเมืองทวายเป็นจำนวนพลทั้งสิ้น 40,000 ให้ตั้งประชุมทัพที่เมืองมอตตมะ แต่ความคิดพม่าในครั้งนั้นจะยกมาทางไหนหาปรากฏไม่ ปรากฏแต่ว่าเมื่ออาเติงวุ่นลงมาตั้งรวบรวมกองทัพครั้งนั้นจัดการไม่ดีผู้คนที่เกณฑ์มาหลบหนีคราวละ400บ้าง500บ้างหมูต้องเที่ยวไล่จับผู้คนที่หลบหนี การประชุมทัพก็ไม่พักพร้อมได้ทันกำหนดอาเติงวุ่นเกรงความผิดจึงวิงวอนเสนาบดีพม่าให้ช่วยกราบทูลเบี่ยงบ่ายแก่พระเจ้าประดุง เสนาบดีพากันกราบทูลว่าเมื่อแต่ก่อนมาไม่ช้านักได้โปรดให้ราชทูตไปเจริญทางพระราชไมตรียังไม่มีเหตุอริอันใดเกิดขึ้นจะยกกองทัพเข้าไปรบพุ่งไทยในเวลานี้จะเกิดข้อครหาเสื่อมเสียพระเกียรติยศขอให้ทรงพระราชวินิจฉัยเสียก่อนพระเจ้าประดุงก็เห็นชอบด้วยจะรับสั่งให้มีตราบอกเลิกกองทัพไม่ให้ยกมาทำนองในเวลาเมื่อกองทัพยังไม่ปล่อยคนไปหมดพม่าได้ข่าวว่าในเมืองไทยเปลี่ยนราชการใหม่ อาเติงหมุนจึงมีใบบอกย้อนขึ้นไปว่ากองทัพได้เตรียมแล้วทุนรอนก็ได้ลงเป็นไปอันมากจะขอมาตีหัวเมืองไทยที่ต่อแดนพม่าข้างใต้เก็บกวาดเอาผู้คนและทรัพย์สมบัติให้คุ้มทุนที่ได้ลงไป พระเจ้าประดุงจึงอนุญาตให้อาเติงหวุ่นยกมาตีหัวเมืองไทยข้างปักใต้ฝ่ายทะเลตะวันตก ด้วยเหตุนี้ถึงเดือน 11 ปีมะเสงพุทธศักราช 2352 อาเติงหวุ่นจึงให้แยของเป็นนายทัพถือพล 4,000 ยกมาทางเรือให้มาตีเมืองฝ่ายตะวันตกกองหนึ่งให้ดุเรียงสารกยอเป็นนายทัพถือพล 3,000 คนยกมาทางบกตีหัวเมืองปักใต้อีกทางหนึ่ง ขณะนั้นทางเมืองไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จสวรรคตเมื่อเดือน 9 แรม 13 ค่ำปีมะเสง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จผ่านพิภพได้2 เดือนพม่าก็ยกกองทัพมา ครั้นไปบอกข่าวข้าศึกเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครจึงโปรดให้พระยาทศโยธาพระยาราชประสิทธิ์เป็นข้าหลวงรีบลงไปเกณฑ์กองทัพเมืองชยาแล้วให้ยกข้ามแหลมมาลายูไปทางปากพนมไปช่วยรักษาเมืองถลางก่อนแล้วเกณฑ์กองทัพกรุงเทพมหานครให้พระยาไทยน้ำเป็นทัพหน้าเจ้าพระยายมราชน้อยซึ่งภายหลังได้เป็นพระเจ้าอภัยภูธรเป็นแม่ทัพลงเรือไปขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช เกณฑ์กองทัพเมืองนครศรีธรรมราชและเมืองขึ้นไปช่วยเมืองถลางอีกทัพหนึ่งแล้วให้ไปเกณฑ์กองทัพวังหน้าให้พระยาจาแสนยากรเป็นแม่ทัพถือพล 5,000 คน ยกเดินบกลงไปช่วยเมืองปักใต้ทัพหนึ่ง ให้เจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรีกับเจ้าพระยาพลเทพลงไปรวบรวมพลจัดเป็นกองทัพที่เมืองเพชรบุรีอีกทัพหนึ่ง คอยต่อสู้พม่าเพื่อจะยกมาทางด่านสิงขรแล้วให้เกณฑ์คนเข้ากองทัพหลวงให้สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรเป็นจอมพลทัพนี้เข้าใจว่า เริ่มเตรียมต่อสู้กับพม่าที่จะยกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ก่อนครั้นสืบได้ความแน่ว่าพม่าไม่ได้ตระเตรียมจะยกมาทางอื่นนอกจากจะลงไปตีหัวเมืองปักใต้ฝ่ายตะวันตกจึงโปรดให้กรมพระราชวังบวรเสด็จยกกองทัพหลวงลงไปทรงบัญชาการสงครามข้างฝ่ายใต้รวมจำนวนพลที่ยกไปจากกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนคน 20,000 คน กรมพระราชวังบวรเสด็จยกออกจากกรุงเทพเมื่อวันอังคารเดือนอ้ายขึ้น 13 ค่ำ ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงฤดูมรสุมเสด็จโดยทางชลมารคได้เพียงเมืองเพชรบุรีแล้วจึงเสด็จขึ้นบกยกตามกองทัพพระยาจ่าแสนยากรลงไปเมืองชุมพร ฝ่ายกองทัพพม่าที่ยกไปตีหัวเมืองฝ่ายทะเลตะวันตกตีได้เมืองตะกัวป่าเมื่อวันอังคารเดือน11ขึ้น9ค่ำ แล้วยกไปตีเมืองตะกัวทุ่งได้อีกเมืองหนึ่ง ด้วยสองเมืองนั้นผู้คนพลเมืองน้อย พอกองทัพพม่าไปถึง ผู้คนก็พากันอพยพหนีเข้าป่าไม่มีผู้ใดต่อสู้ พม่าได้เมืองตะกัวป่าตะกัวทุ่งแล้วจึงยกข้ามไปเกาะถลางขึ้นตั้งค่ายใหญ่อยู่ที่ปากพระ ฝ่ายพญาถลางตั้งแต่รู้ข่าวศึกพม่าก็ให้บอกเข้ามากรุงเทพมหานครแล้วเกณฑ์กรมการและไพร่พลเข้าประจำการรักษาเมืองคอยต่อสู้ข้าศึก พม่ายกขึ้นไปตั้งค่ายล้อมเมืองถลางไว้25ค่ายให้เข้าปล้นเมืองอยู่หลายครั้ง ชาวเมืองถลางต่อสู้เข้มแข็งพม่าตั้งล้อมเมืองอยู่จนแรมเดือน12ไม่ได้เมืองจึงคิดอุบายเลิกทัพกลับลงเรือออกจากเกาะถลางไปทำเหมือนหนึ่งว่าจะกลับไปบ้านเมือง ฝ่ายพญาถลางกับกรมการเข้าใจว่าพม่าเลิกทัพกลับไปหมดแล้วเวลานั้นคนในเมืองถลางถูกพม่าล้อมไว้ได้รับความอดอยาก พระยาถลางจึงปล่อยไพร่พลไปหาเสบียงอาหารตามภูมิลำเนา ฝ่ายด้านทัพพม่าไปซุ่มกองทัพอยู่ที่เกาะยาวอยู่ข้างใต้ไม่ห่างจากเกาะถลางมากนัก พอถึงเดือนอ้ายก็ยกกองทัพหวนกลับมาที่เกาะถลางอีกครั้งหนึ่งขึ้นที่ท่ายามูแขวงเมืองภูเก็ตบ้างขึ้นที่ท่าเรือและปากพระบ้าง พระยาถลางรู้ว่าพม่ากลับมาอีกก็ตกใจให้เรียกไพร่พลเมืองกลับเข้ารักษาเมือง แต่รอบนี้ไม่ได้พักพร้อมเหมือนคราวก่อนแต่ที่เมืองภูเก็ตผู้รักษาเมืองตั้งมั่นอยู่ในค่ายพม่าจึงเข้าล้อมไว้ทั้งค่ายที่เมืองภูเก็ตและที่ถลาง ฝ่ายพญาทศโยธาพญาราชประสิทธิ์ลงไปเกณฑ์คนในเมืองชัยยาได้แล้ว ยกข้ามแหลมมาลายูไปทางปากพนมเดินไปถึงปากน้ำพังงาไปติดขัดด้วยไม่มีเรือจะบรรทุกกองทัพข้ามไปเกาะถลางต้องตั้งผักเที่ยวหาเรืออยู่เพียงนั้น กองทัพเจ้าพญายมราชไปถึงเมืองนครศรีธรรมราชและสมทบกับกองทัพเจ้าพญานครพัฒน์ยกข้ามแหลมมาลายูไปถึงเมืองตรังอันเป็นท่าเรือของเมืองนครศรีธรรมราชข้างฝ่ายทะเลตะวันตกก็ไปติดขัดด้วยเรือไม่พอจะบรรทุกกองทัพไปอย่างเดียวกัน เจ้าพญายมราชจึงให้รวบรวมเรือของราษฎรแต่จะหาได้บรรทุกพลกองหนึ่ง ให้พญาท้ายน้ำรีบยกไปช่วยเมืองถลางก่อน พระยาท้ายน้ำยกไปถึงเกาะชนักพบเรือกองทัพพม่าพวกที่ตั้งอยู่เมืองภูเก็ตทำนองจะมาเที่ยวลาดหาเสบียงอาหารได้รบกับพม่าที่ในทะเลเรือพม่าไม่มีปืนใหญ่ด้วยเอาขึ้นตั้งที่ค่ายล้อมเมืองภูเก็ตเสียหมดสู้กองทัพไทยไม่ได้ก็ถอยหนีไป แต่ขณะเมื่อรบกันอยู่นั้นละอองไฟปลิวไปตกลงในถังดินปืนในเรือพระยาท้ายน้ำดินปืนระเบิดถูกพระยาท้ายน้ำกับคนโดยสารที่นั่งไปในเรือลำนั้นตายเกือบหมดลำเรือก็แตกจมลงในทะเล หลวงสุนทรกับหลวงกำแหงที่คุมเรือไปกับพระยาท้ายน้ำเห็นว่าเหลือกำลังที่จะยกไปรบพุ่งถึงเมืองถลาง ก็ให้เรือแล่นเข้าอ่าวไปทางตะวันออกไปรวบรวมกันอยู่ที่ปากน้ำลาวแขวงเมืองกระบี่ ฝ่ายกองทัพพม่าที่ดูเลียงสารกยอคุมมาตีหัวเมืองปักใต้นั้นยกมาทีหลังตีได้เมืองมะลิวัน เมืองระนองและเมืองกระบี่ ก็ยกข้ามแหลมมาลายูมาตีได้เมืองชุมพรอีกทางหนึ่งยังไม่ทันจะตีต่อไปที่อื่น กองทัพไทยก็ยกลงมาถึงกรมพระราชวังบวร มีรับสั่งให้กองทัพพญาจาแสนยากรยกเข้าตีพม่ารบกันอยู่วันเดียวพม่าก็แตกพ่ายหนีกลับไปที่หนีไม่ทันก็ถูกกองทัพไทยฆ่าฟันและจับได้เป็นอันมาก กองทัพกรมพระราชวังบวรปราบปรามข้าศึกลงไปจนถึงเมืองตะกั่วป่า ครั้นพม่าแตกหนีไปหมด ก็ตั้งกองทัพหลวงรอฟังข่าวทางเมืองถลางอยู่ที่เมืองชุมพร ฝ่ายแยกของนายทัพพม่า รู้ว่ากองทัพไทยยกไปช่วยเมืองถลางเห็นว่ารอช้าจะไปเสียที จึงแบ่งกำลังที่ตั้งล้อมเมืองถลางมาเพิ่มเติมตีเมืองภูเก็ต ครั้นได้เมืองภูเก็ตแล้วก็รวบรวมกองทัพพม่าไประดมตีเมืองถลาง พระยาถลางกับกรมการต่อสู้เป็นสามารถแต่กำลังที่รักษาเมืองน้อยกว่าคราวก่อนเพราะเรียกคนไม่ทันดังกล่าวมาแล้ว ต่อสู้รักษาเมืองมาได้27วันสิ้นเสบียงอาหารก็เสียเมืองถลางแก่พม่าเมื่อเดือนยี่ขึ้น9ค่ำ พม่าให้เที่ยวจับผู้คนพลเมืองทั้งชายหญิงและก็ริบทรัพย์สินสมบัติทั้งปวงออกไปรวบรวมไว้ที่ค่ายแล้วให้เผาเมืองเสีย ขณะนั้นพอกองทัพพญาทศโยธา พญาราชประสิทธิ์ที่ยกไปจากปากน้ำพังงาและกองทัพเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเจ้าพญานครศรีธรรมราชตั้งแต่ยังเป็นพระบริรักษ์ภูเบศรผู้ช่วยราชการเมืองคุมไปจากเมืองตรัง และกองทัพแขกมาลายูยกไปช่วยจากเมืองไซบุรีใกล้จะถึงเกาะทั้งสามทัพ ฉลอยพม่าจะได้ข่าวอยู่แล้ว ครั้นถึงวันหนึ่งเกิดลมกล้าพม่าอยู่ที่เมืองถลางได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง สำคัญว่าเสียงปืนกองทัพไทยนายกองทัพพม่าก็ตกใจ รีบสั่งให้อพยพผู้คนขนทรัพย์สินลงเรือหนีไปโดยด่วนพม่ายังไปไม่หมดเมื่อกองทัพไทยเข้าไปถึงก็เข้าล้อมไล่ฆ่าฟันและจับพม่าที่ยังเหลืออยู่ได้ผู้คนและทรัพย์สินของคืนมาเป็นอันมาก ต่อมาอีก 4-5 วันพม่ากองลำเลียงเสบียงอาหารคุมเรือเสบียงมาส่งกันไม่รู้ว่ากองทัพพม่าหนีไปแล้วพอมาถึงเข้าไทยก็จับได้หมดทั้งเรือทั้งผู้คนและเสบียงอาหาร เมื่อมีชัยชนะพม่าในคราวนั้นแล้ว กรมพระราชวังบวร มหาเสนานุรักษ์ทรงพระราชดำริว่า เมืองถลางพม่าก็เผาเสียแล้ว จะกลับตั้งขึ้นเมืองใหม่ก็ไม่เป็นที่ไว้ใจได้ ด้วยกำลังที่จะรักษาเมืองอ่อนลงกว่าแต่ก่อน ถ้ากองทัพพม่ายกมาจู่โจมอีกครั้ง ก็จะรักษาเมืองไว้ไม่ได้ หัวเมืองจะไปช่วยก็ไม่ทัน เพราะเมืองถลางเป็นเกาะ จึงโปรดให้รวบรวมผู้คนเมืองถลางที่หลบหนีอยู่ รับข้ามมาตั้งภูมิลำเนาที่ตำบลลำน้ำพังงา แขวงเมืองตะกั่วทุ่ง จัดการปกครองที่นั่น ยกขึ้นเป็นเมือง ส่วนเกาะถลางนั้น ให้เมืองนครศรีธรรมราชดูแลรักษาต่อมาจนถึงรัชกาลที่ 3 จึงกลับตั้งเมืองถลางขึ้นอย่างเดิม ส่วนเมืองที่มาตั้งขึ้นชั่วคราว ยังมีผู้คนคงอยู่เป็นภูมิลำเนา จึงโปรดให้ตั้งเป็นเมือง ชื่อว่าเมืองพังงาขึ้นอีกเมืองหนึ่ง